อืมจะหกหนึ่งจะนั่นแหละหกหนึ่ง
ครับอืมหกหนึ่งเก้าหนึ่ง
หกหนึ่งเก้าหนึ่งแหละถ้าใครรู้จะกลับก็ถูกนะลูกนะ
นะครับ ครับผม
ค่ะ
อืม
เนาะ แต่ว่าของอาจารย์สงัดนี่ก็คือลงคลิปไว้ตั้งแต่ต่องวด
จ้ะตั้งแต่ตอน
นะครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
อ่า
ับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
อาจารย์สงัด
อาจารย์นะ
ลูกจ้ะจ้า
นะครับผม
คะ
สวัสดีจ้ะน้องนิว
ครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึงอาสมของอาจารย์สงัดนะครับผม
จ้ะ
ก็ในงวดที่ผ่านมาทำพิธีกันกลางกลางตอนตอนเย็นเนาะตอนหัวค่ำใช่ไหมครับอาจารย์
จ้ะ ตอนหัวค่ำนั่นประมาณหกโมงนั่นแหละประมาณนั้นลูก
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็ตอนแรกนะ แอดมินออกมานี่ ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกเลย แต่มาถึงในขณะทำพิธีปรากฏว่าฝนหยุด
ฝนหยุดนั่นแหละโปรยมานิดหนึ่งแล้วก็หยุดหายไปเลย
ครับ ครับ ตอนแรกได้ยินอาจารย์อาจารย์สงัดบอกว่าปู่ขอเวลาอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องก็ขอเวลาท่านนิดนึงอย่าเพิ่งฝนเลยประมาณนั้นขอท่าน
ครับ
ฝนแล้วลูกจะขอโชคขอลาภไม่ได้ประมาณนั้น
ครับผม แล้วหลังจากนั้นก็แดดออกเลย ฟ้านี่แจ้งเลย
ค่ะ
ฝาแจ้งเลย
อืม ก็ เอฟ ซี นี่คือเห็นอยู่ครับ เพราะว่าในขณะที่แอดมินกำลังไลฟ์สดเนี่ย ฟ้านี่ครึ้มมากเลยครับอาจารย์
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นนี่ก็แดดออก ก็คือว่าทำพิธีได้อย่างเนี่ย
ค่ะ ราบรื่นเนาะค่ะเนาะ
สบายเออราบรื่นเลย
ราบรื่นสบายไม่มีอุปสรรคขัดขวาง
อืมครับ ครับ เหมือนปู่ท่านเนี่ยตั้งใจจริงๆนะครับว่าจะให้
ตั้งใจจริงจะเปิดให้ให้ เอฟ ซี เนาะอืม
ครับผม แล้วก็อาจารย์แม่ทำพิธีได้มาเก้าหนึ่งตรงๆเลยใช่ไหมครับ
ต้อง
ค่ะ
อาจารย์
จ้ะแล้วเก้าหนึ่งตรงๆนั่นแหละ
อืม ครับ
อืม
แล้วก็ความฝันอาจารย์
ความฝันเนาะ
อืม
ความฝันอาจารย์ที่ถ่ายไว้ตั้งแต่ต่องวด ที่อาจารย์ฝันว่ายังไงนะครับ ที่นิมิตตั้งแต่ต่องวด
ที่ฝันว่าเดินหาเลขนั้นนะหาเลขเราไปเจอสามตัวนั่นแหละ
ครับ
ก็บอกว่าอะไรนะ แปดเก้าสองนั่นแหละอืม
ครับแปดเก้าสองกับเก้าหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
อืม อืมจะหกหนึ่งจะนั่นแหละหกหนึ่ง
ครับอืมหกหนึ่งเก้าหนึ่ง
หกหนึ่งเก้าหนึ่งแหละถ้าใครรู้จะกลับก็ถูกนะลูกนะ
นะครับ ครับผม
ค่ะ
อืม
เนาะ แต่ว่าของอาจารย์สงัดนี่ก็คือลงคลิปไว้ตั้งแต่ต่องวด
จ้ะตั้งแต่ต่องวดต้นต้นงวดนั่นแหละจ้ะอืม
นะครับ ก็คือ ครับเพราะว่าหลังจากที่เลขออกไปปั๊บ
อืม
อาจารย์ก็ฝันเลย
จ้ะ
อืม
ไปออกได้สองวันก็ฝันอืมอืม
ครับ ก็คือเดิน เดิน เดินไปเจอตัวเลขยังไงนะครับอาจารย์
เออไปเจอตัวเลขเหมือนเขาเขียนวางไว้น่ะเป็นเลขหลายหลายเลขเป็นร้อยเลขนะประมาณนั้นลูก
ครับ อ๋อ
แต่เขาจะให้เราเห็นเฉพาะเลขที่เขาต้องการให้เราเห็นนะลูกประมาณนั้น
ครับ อ๋อ ครับ แล้วอันที่ว่าอาจารย์ถูกมาหลายๆงวด แต่ก่อนที่ว่าถูก เจ็ดแปด งวดนี่ ฝันเห็นเลขในลักษณะนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ในลักษณะนี้แหละบางครั้งในลักษณะนี้บ้างแล้วเขามาบอกบ้างบางครั้งได้ยินเสียงคนตะโกนบอกลูกประมาณนี้
อ๋อ
แต่ไม่เห็นรูปคนไม่เห็นหน้าตาคนได้ยินแต่เสียงนั่นแหละ
ครับผม ครับ อืมถ้า
บางครั้งก็ไปดูเดินไปก็เห็นเลขเขาเขียนไว้นี่วางไว้บางครั้งก็เขียนยกป้ายให้ดูแต่ไม่เห็นคนเห็นแต่ป้ายให้เขายกให้ดูประมาณนั้น
ครับ อ๋อ ครับ ครับอาจารย์
ประมาณนั้นลูก
อาจารย์เคยได้ติดๆกันประมาณกี่งวดครับอาจารย์
แปดงวดติดลูกที่เคยฝันได้นะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อืม ก็คือปู่ท่านจะมาให้ในลักษณะนี้
ถูกต้องจ้ะมาให้ในลักษณะนี้ในนิมิตฝันส่วนมากจะให้ในนิมิตฝันมาประมาณนั้นหรอกมาในแนวนี้
อืม ครับ ครับ
อืม
เนาะ แล้วก็งวดนี้อาจารย์ อาจารย์สงัดกับอาจารย์แม่เนี่ย ตั้งใจจะนำองค์ย่า
ค่ะ
มาไว้ที่ตำหนักแห่งนี้นะครับผม
อืม จ้ะ
ก็คือใครที่มีโชคมีลาภกับอาจารย์สงัดหรือว่าอาจารย์แม่เนี่ย ก็สามารถร่วมบุญกันได้เนาะเพราะว่าอาจารย์นี่ตั้งใจจะเอาองค์แม่เนี่ยมาไว้ตั้งใจนานหรือยังครับอาจารย์
อืม ก็ตั้งใจแต่ตั้งแต่งวดที่แล้วนะลูกแต่งวดที่แล้วมันเคลื่อนมันไม่ได้
โอ
ค่ะ
นั่น้นะแล้วที่ว่าอะไรนะสามเก้าห้านั่นแหละ
ครับ สามเก้าห้า ออก สามเก้าสอง
จ้ะนั่นแหละตั้งใจงวดนั้นแหละของวดนั้นแหละเรื่องของงวดนั้นถ้าได้ก็จะเอาองค์ย่ามานะ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่งวดนั้นมันเคลื่อนเนาะที่เราก็รู้ว่ามีคนมากินของไหว้ที่ปู่ท่านบอกว่าขอไว้นะสามวันนะอะไรประมาณนี้ทำให้เรื่องมันเคลื่อนประมาณนั้น
ครับผม ครับ
งวดนั้นเราพลาดไปเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ก่อนนั้นสองงวดเราก็ถูกทั้งสองงวดเนาะอืมอืม
อืม ครับผม
ในสี่งวดเราถูกสามก็ยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่
ครับ ครับผม
นั่นแหละ
ก็คืองวดนั้นน่ะมีการผิดพลาดเนาะ
ถูกต้องลูก
ครับผม ตอนแรกปู่ท่านตั้งใจจะให้ สาม ตัวตรงแล้วนะ
จ้ะ
ใช่
แต่ว่ามันพลิกล็อก คือมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมากินพวกผลไม้เข้าไป
อืม นั่นนั่นพวกกินเครื่องเส้นเครื่องไหว้อะไร
นะครับ ครับผม
พอเริ่มออกมาเรียงแล้วเนาะสามเก้ามันมาสองเฉย
ครับผม อืม ครับ โอ้ หวิดไปแต้มหนึ่งเนาะ
ค่ะ
หวิดไปตัวหนึ่งนะครับ
ไปแต้มเดียว จ้ะ
หรือว่าใครอยากจะร่วมบุญก็ได้เนาะ โทรมา
อืม
อืม
ที่เบอร์อาจารย์ท้ายคลิปเลยนะคะ
อืม เบอร์อาจารย์ก็ได้เบอร์อาจารย์เตียวก็ได้แม่เตียวก็ได้นั่นประมาณนั้น
ครับ
ค่ะ
ครับผม เนาะ แต่เมื่อคืนเนี่ยทำพิธีกันอยู่
จ้ะ
ไม่มีเสียงรบกวน
ไม่มีเสียงรบกวนหรอก
แล้วก็ไม่มีใครมากินผลไม้
ไม่มีจ้ะ
ครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่
เมื่อวาน ปรับปรุงเพราะเราทำตอนค่ำแล้วไม่มี
ครับ
ค่ะ
ใครมา อืม
ครับ
นั่นแหละ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับท่านผู้ชม แล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องเลย
จ้ะ
ค่ะ
นะครับ
เพราะสถานที่ของเราอยู่เปลี่ยวเลยไม่ค่อยมีใครกล้ามาหรอกดึกแล้ว
ครับ
มืดแล้วกลัว
ครับผม แล้วก็เมื่อคืนนี่ ปู่ก็ไม่ได้ขอเอาไว้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์?
จ้ะ ไม่ได้คอยไว้ปู่บอกว่าไว้ก็ธรรมดาเมื่อคืนปู่ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้บอกอะไรเลยไม่ได้ขอเครื่องเส้นอะไรไว้อืม
เนาะ ครับ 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 แต่ว่ารอบก่อนนี่ก็คือปู่ท่านขอไว้ สาม วัน
ถูกต้องจ้ะ
อืม
อันนั้นแต่ว่าเจตนาท่านจะให้สามตัวนั่นแหละถึงได้ขอสามวันแต่เรามันถือกันไม่ได้เองอืม
อ๋อ ครับ
อืม
อืม แส แสดงว่าปู่ท่านนี่ตั้งใจขอ ด ให้ จะให้ สาม ตัวเลย ก็เลยขอไว้ สาม วัน
ถูกต้องหรอก
นะครับ
อาจจะประมาณนั้นแต่เราถือกันไม่ได้เองหรอกประมาณนั้น
ครับผม
เราถือได้น่าจะได้สามตัวนะหวดนั้นนะ
อื
อืม
ม ครับผม
เราไปเผลอไปไปประมาทกันเองนะลูก
ครับผมเนาะ ก็ถือว่าเสียดายไป แต่ว่างวดหน้าก็ยังมี
หวดหน้าก็ยังมีนั่นไม่มีปัญหาหรอกนั่น
ครับ ครับแต่งวด
เพราะมันไม่ได้จบครั้งเดียวใช่ไหม
ครับผมแต่ว่างวดนี้ก็ถือว่าแก้ตัว
นั่นแหละ
ปู่ท่านนี่แก้ตัวให้แล้ว
จ้ะอืม
นะครับอาจารย์แม่ก็แก้ตัวให้แล้ว เก้าหนึ่ง ตรง ๆ เลย
เก้าหนึ่งตรงๆเลยอืม
นะครับ แต่แอดมินก็ไม่ทันได้สังเกตนะว่าเลขที่อาจารย์แม่ขอเนี่ย มาตรงกับของ อาจารย์สงัดตั้งแต่ต่องวดที่ท่านให้มานะครับ
อืมจ้ะอืม
ค่ะ
อืม ครับ แล้วตอ ตอนนี้ปู่ยังมีของให้บูชาอีกไหมครับปู่?
ก็ยังมีพวกสาลิกาพวกจี้สาลิกาอะไรนะลูกประมาณนั้น
อ๋อ
อืมจี้อะไร
ก็คือเป็น เป็นของที่ปู่นี่ปลุกเสกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
พวกเสกเอาไว้เรียบร้อยลูก พวกสาลิกาพวกน้ำมันพวกนี้
อ๋อ
จี้สาลิกาก็ประมาณนี้
อืมค่ะ
อ๋อ เป็นจี้
นั่นแหละ
อืม ครับ
เอาไปใส่ได้ลูก
อ๋อ ข้างในจะเป็นอะไรครับอาจารย์?
เป็น ไม้ เขาเรียกว่าอะไรนะไม้รักมันประมาณนั้นแกะเป็นรูปสาลิกาประมาณนั้น
ครับ ครับ
เขาทำไปนำทำนองเสน่ห์พวกเมตตามหาเสน่ห์พวกอะไรประมาณนี้
อ๋อ
เราลองใช้ไม้รักพวกอะไรประมาณนี้นั่นแหละเป็นเคล็ดของเขาลูกประมาณนั้น
ครับผม ครับ
นั่นแหละ
ก็คือสรรพคุณเป็นเมตตาเสน่หา
ถูกต้องเสน่หาสาลิกาการพูดการจาเจรจาไพเราะอ่อนหวานอะไรแบบนี้ใครฟังแล้วจะหลงในเสียงในเราพวกเราประมาณนี้ประมาณ
อืม ค่ะ
ครับ
พวกเราทำเขาเชื่อเราง่ายฟังเราง่ายอะไรประมาณนั้นนะลูก
อืม ครับผม
ค่ะ
นี่ไปในแนวนี้
ครับ
แล้วเรื่องค้าขายก็ได้ใช่ไหมคะ?
ค้าขายได้ลุงค้าขายดีนักนะพวกสาลิกาเพราะการค้าขายมันต้องเจรจากับลูกค้าอยู่แล้วเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
ทำให้คนรักคนหลงติดร้านเราอะไรประมาณนี้
อืม ครับ
ทำให้เขาเป็นลูกค้าประจำอะไรนี้ได้ลูก
ครับ
ค่ะ
ประมาณนั้น
ของอาจารย์นี่ไม่ใช่มีแค่ส
พวกธุรกิจการงานการเงิน
ครับผม
อืมนั่นแหละ
ก็คือของอาจารย์นี่ไม่ได้มีแค่สาลิกา ก็จะมีแบบสีปาก
อืมนั่นแหละสีปาก
แล้วก็
สีผึ้งเนาะ
เป็นสีผึ้งอืม
เออสีผึ้ง <chuckles> แล้วก็เป็น
สีผึ้งลักษณะนี้
น้ำมัน
กุมารนั่นแหละกุมารน้ำมัน
ครับผม
มันมหาเสน่ห์ประมาณนั้นอาจารย์แล้วก็ สาริกาที่เป็นเนื้อดิน อืม
อ๋อ ครับ
อ่ะ แล้วก็เสียนพ่อแก่
ครับ
ประมาณนั้นลูกมีสามสี่อย่างสี่ห้าชนิดห้าอย่าง
ครับ ครับผม
ค่ะ
ที่ทำ
ครับ
ทำได้ทำอะไรมากมายเราทำแค่นั้นก็พอแล้วไปเรื่อยๆก่อนลูกนั่นแหละ
ครับ ครับ
ถ้าใครอยากเช่าบูชาเนาะ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ท้ายคลิปได้เลยนะคะ
เออ ครับผมแล้วแอดมิน
นั่นแหละติดต่อเบื่ออาจารย์โดยตรงเลยก็ได้ถ่ายคลิป
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวน้อง น้องน้องนิวเขาจะใส่ไว้ให้นะน้องนิว
ครับ
ค่ะ
พารวย อืม
ก็ ด ติดต่อเลขเบอร์โทรอาจารย์โดยตรงเลยนะครับก็คือว่าถือ
อืม
ถือว่าแอดมินว่าเป็นเรื่องดีเนาะ เพราะว่าหลังจากที่อาจารย์ปลุกเสกแล้ว ไม่ว่าอาจารย์จะสวดมนต์หรือทำพิธีอะไร ของพิเศษก็ยังอยู่ในตำหนักตรงนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้องอย่างนั้นแหละเพื่อน
มันมัน มันยิ่งแต่อันนี้ขึ้นไป
เพิ่มอานุภาพขึ้นไปอีก
ครับผม ยิ่งแต่
เพิ่มความขลังเพิ่มอานุภาพไปอีก
ครับผม มันยิ่งแต่เสริม เสริมขึ้นไปอย่างงี้เนาะ
เสริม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 อาจจะมีเสริมความขลังเสริมอันนั้นไปอีกไปในตัวลูกประมาณนั้น
ครับ ครับผม
ว่าเราทำพิธีเกือบทุกวันทุกวันแหละเกือบไม่ขาดเลยลูกยกเว้นวันพระอย่างเดียวมันก็สวดทุกวันแหละประมาณนั้น
อ๋อ ครับ
มันก็เข้าเพิ่ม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 ไปทุกวันที่เราทำพิธีลูก
อืม ครับผม
อืม
ก็คือว่ายิ่งอยู่นานยิ่งดียิ่งขลัง
ถูกต้องจ้ะ
อืมค่ะ
อืม
มันกับคนทั่วไปบางคนเขาก็เอาเอาของเดินเข้าร่วมพิธีบวงสรวงพิธีไหว้อะไรประมาณนี้
ครับ
ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความขลังไปในตัวเพิ่มบารมีไปในตัวประมาณนี้นะลูกลักษณะนี้นะจ๊ะอืม
อืม ครับ ครับผม แล้วสำหรับลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เนี่ย ที่มาบูชาของดีกับอาจารย์ไปเนี่ย เห็นผลหลายท่านไหมครับอาจารย์?
ก็เห็นผลหลายท่านนะลูกก็หลายคน ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่เมืองนอกเมืองนาอะไรเขาก็ได้เหมือนกันในประเทศไทยก็มีนั่นแหละ
อ๋อครับ
ต่างจังหวัดต่างอำเภอ
ครับ
คนที่ได้ดีเยอะลูกเยอะ อืม
อ๋อ เนาะ คนที่ได้ดีก็คือบูชานี่ไปสาลิกาไป
จ้ะ อืม
บูชาน้ำมันไป
จ้ะ
นะครับ บูชาของจากที่อาจารย์ ที่อาจารย์ท่านปลุกเสกเอาไว้เนี่ย
ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับ
จ้ะอืม
เห็นพี่โบ๊ท
หรือบางคนก็มาลงนะเสริมดวงเปิดโชคเปิดลาภนะพวกประมาณนั้น
อืม ครับ
เขาก็ได้เยอะบางคนก็มาลงก็มีโชคสองสามงวดติดกันสามงวดติดกันก็มีนะสี่งวดติดกันก็มีนะ
อื
ประมาณนั้นลูก
มครับครับผม
เพราะดวงเขาเปิด
ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้มาจากอำเภอกระสังก็มาลงปุ๊บได้เลยสองร้อยคูณสองร้อย
อ๋อ อื
อืม
ม ครับ
อืม
วันวันเลขออกเลยใช่ไหมคะ?
มา นั่นมาวันเลขออกมาเมื่อกี้น่ะ
อ๋
อืม
อืม
อ
มาก่อนเลขออกประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย
ครับอ๋อ
ค่ะ
อืม
ก็คือโทรหาอาจารย์กิ๊งเลยใช่ไหมครับ?
นั่นแหละ ประมาณนั้นลูก
อืม ครับ
ก็คือเสริมเสร็จปุ๊บ
สมเสร็จปุ๊บซื้อ
มีโชคปั๊บเลย
มือปั๊บเลยนะประ
เออ
<chuckles>
มาณทันใจเลยลูก
ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา
ขึ้นดวงดวงภาษาของเขานั่นแหละ
ครับผม
ดวงเขาดีตลอดแล้วคนนั้น
ครับ
เมื่อก่อนเขาถูกเป็นแสนเป็นล้านก็บอกว่าเขาเขาเขามีองค์พญานาคมาอยู่ด้วยอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
อื
เขาคนทั่วไปไม่ได้เลยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นร่างทรงอะไรเลยเขามาอยู่ด้วยอะไรประมาณนั้น
ม อ๋อครับผม
แล้วก็เขาสร้างศาลพญานาคอะไรใหญ่มากของเขา
ครับ แล้วก็ถือ
เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะหน่อยนะ
ครับ อืม ก็มีหลายท่านเหมือนกัน ไม่ใช่มีแค่ลูกศิษย์ท่านนี้เนาะ
ถูกต้องจ้ะนั่นแหละ
อาจารย์เนาะ ครับ มีหลายท่านเหมือนกัน
มีหลายคนหลายท่านว่านั่นที่อาจารย์เคยบอกไปแล้วมีแถวสระแก้วแถวปราจีนแถวนั้น แถวโคราช
ครับ
แถวสุรินทร์ประมาณหรือ แถวกรุงเทพก็มีนะลูกนะ
อืมครับ
ภูเก็ตก็มีนั่นแหละหลายหลายคนอยู่นั่นแหละ
ครับผม ครับ
คนที่ภูเก็ตก็บอกว่าไม่เคยมีคนเข้าร้านเลยก็เจิมซื้อเช่าน้ำมันนี่แหละไปให้ไปเจิมหน้าร้านแล้วก็ปิดทองมันก็บอกอธิษฐานเอาเดี๋ยวก็มีคนหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆแต่ไม่มีคนเข้าร้านเป็นอาทิตย์นะลูกร้านนวดไม่มีคนเข้าเป็นไปได้ไงร้านอื่นข้างๆคนเข้าเต็มนะลูกประมาณนั้น
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วคนเริ่มเข้าแล้วทยอยเข้าเรื่อยๆเหมือนกันลูก
อ๋อ ครับผม
นั่นแหละ
คือหลังจากได้น้ำมันของอาจารย์ไปก็ การงานเรื่องทาง การงานทางอาชีพนี้ก็ดีขึ้น
ถูกต้องจ้ะ
ค่ะ
อืม ครับ แล้วทีนี้เรื่องเกี่ยวกับ หญ้า ที่จะเอาหญ้ามาไว้เนี่ย อาจารย์พอจะทราบไหมครับว่าราคามันอยู่ประมาณเท่าไรครับ?
ราคามันที่อาจารย์เช่าองค์ปู่มาก็เก้าพันห้าลูกไม่แพงหรอกประมาณนั้นแหละอืม
อ๋อ ครับ เนาะ ก็เผื่อท่านผู้ชมนี่มีโชคมีลาภ แต่ว่าถึง
อืม
ค่ะ
ไม่มีถึงจะไม่มีโชคไม่มีลาภก็สามารถร่วมได้
อืม นั่นแหละใครอยากร่วม
ค่ะ
นะครับ
อนุโมทนาก็ร่วมได้นะลูกนะอืมประมาณนั้น
ครับผมถึงจะมีหรือไม่มีก็ร่วมได้นะครับ
อืม
ก็เป็นบุญวาสนา
สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทเป็นบุญวาสนาสร้างบุญสร้างบุญด้วยกัน
ครับผม คิดว่าถ้าได้ในงวดต่อ ๆ ไปอีก ปู่กับย่าท่านก็จะต้องให้ตอบแทนมาเป็นอย่างแน่นอน
ถูกต้องครับ
ค่ะ
อืม
ท่านก็ต้องตอบแทนลูกศิษย์ลูกหาอยู่แล้วผมข้อนี้
ครับ
เมื่อเราขอเมื่อท่าน มาอยู่ท่านก็ต้องให้ลูกหลานคืนแหละ
ครับ
มันประมาณนั้นแหละท่านไม่เอาของลูกหลานฟรีหรอก
ครับผม
อืม
เนาะ สุด น น นอกจากเราจะไปทำอะไรที่ผิดคำสั่งของท่าน
ถูกต้องลงนั่นแหละประมาณนั้นแหละท่านที่ไม่ให้ท่านที่จะปิดกั้นเรา
อย่างงี้ ครับผม
ประมาณนั้น นี่แต่ว่าท่านยังเปิดให้เราอยู่เพราะเราขอแล้วมันได้ยังได้อยู่แต่ว่าท่านยังไม่ปิด
ค่ะ
อ๋อ
ประมาณนั้นลูก
ครับผม
อืม
เนาะ ก็สำหรับแนวทางของอาจารย์สงัดกับอาจารย์แม่วันนี้แอดมินมาแสดงความดีใจกับอาจารย์
อืม
ค่ะ
จ้ะ
นะครับ เพราะว่าเลขอาจารย์นี่ก็เข้าตรงๆเหมือนกัน หกหนึ่งเก้า
จ้ะ
ใช่
หนึ่ง เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
แล้วก็เป็นสอง
เอ่อ
ตัวล่างด้วย
อืมเขาจะดูตอนนั้นเขาบอกว่าจะให้ประมาณหกงวดประมาณนั้นแล้วมันได้มาแล้วถูกไปสี่งวดแต่เราถูกสามเนาะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
อืมก็เลยอีกประมาณสักสองมั้งน่าจะเขาให้ประมาณนั้น
ครับ อ๋อ จะเหลือประมาณสองถึงสามงวด
ประมาณสองสามงวดเนาะ
จ้ะนั่นประมาณนั้น
อืมครับ
แต่ว่าขอสัก สาม ตัวสักงวด สองงวดเนาะค่ะ
อืม
เออครับ
เนาะ
เนาะ
คงจะได้เลย
<chuckles>
ครับ
<coughs> น่าจะเป็นท้ายๆน่าจะให้หรืออาจจะงวดหน้าก็ได้มั้งประมาณนั้น
อืม
ค่ะ
จากความรู้สึกของเรานะอืม
ครับ ครับผม แสดงว่าที่เหลือที่เห็น สองถึงสาม งวดอาจจะเป็นเลข สาม ตัว
อืม
อืมนั่นแหละ
นะครับเพราะว่าท่านทำท่าจะให้แต่งวดที่แล้วแล้ว
ใช่ ค่ะ
ถูกต้องหรอกแต่มันยังไม่เข้าสักทีนั่นแหละ
เออ ครับผม
มันมีข้อผิดพลาดบ่อยนะลูก
ครับผม
นั่นแหละ จะพยายามทำไม่ให้ผิดพลาดนะเวลาเรามาขอโชคขอลาภท่านประมาณนั้นขอแนวทางท่านก็พยายามจะไม่ให้ผิดพลาดนะให้เพื่อให้ได้
ครับ
เอฟ ซี ได้ลูกศิษย์ลูกหานะให้มันได้ปลดหนี้ปลดสินกันนั่นแหละทุกคนได้รวยๆกันทุกคนนั่นแหละประมาณนั้น
ครับ ครับ ครับผม
อยากให้รวยกันทุกคนแหละให้มีโชคมีลาภกันทุกคน
ครับ ครับผม
อืม
เนาะ ยังไงก็ให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนี้กดรอ กดพิมพ์รอเนาะ
อ่ะ
แล้ว
ค่ะ
รอ
ก็กดติดตามแนวทางของอาจารย์สงัดกับอาจารย์แม่นะครับผม
อืม
แล้วก็ถ้าอาจารย์ฝันดีเดี๋ยวเราจะตามให้ทันทีเลยนะคะ
เนาะ อืม
อืม
ครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับของที่อยากจะบูชาเนาะ ให้ติดต่อหาอาจารย์โดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินลงเบอร์โทรไว้ให้ท้ายคลิปนะครับผมเนาะ
จ้ะ อืม
ก็สอบถามราคากันนะครับ
ค่ะ
จ้ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ ขอบคุณ
จ้ะ
ค่ะ
ครับ
สาธุ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ลูกจ้าสวัสดีจ้ะโชคดีโชคดีลูกจ้ะ
ะ
สาธุครับ
สาธุนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางเป็นหลักฐานเก่านะคะ เก้าหนึ่ง ตรงๆนะคะ อันนี้เป็นเบอร์โทรอาจารย์นะคะ เผื่อใครที่อยากจะร่วมถวายองค์ปู่นะคะ เป็นองค์ย่านะคะท่านผู้ชมเนาะ อยากจะร่วมบุญนะคะ หรือว่าอยากจะบูชานะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์อาจารย์ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นหลักฐานเก่านะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าอาจารย์ฝันดีนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะรีบตามแนวทางให้กับท่านผู้ชมทันทีเลยนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ